สวัสดีครับ เจอกับช่องครูนัดมวยไทยนะครับผม วันนี้เป็นวันหยุดที่ไม่ได้ทำงานกับหัวหน้านะครับผม เป็นวันหยุดของโควิดนะครับผม มื้อนี้เป็นวันหยุดของโควิดครับ มาหาเที่ยวครับ มาหาเที่ยว มาหาย่างเล่นซื่อๆครับผม มื้อนี้เป็นวันสบายสบายครับ มาหาย่างเที่ยวคนเดียว มื้อนี้บ่ได้สอนพิเศษ มาหาย่างเที่ยวเล่นครับผม เบิ่งบรรยากาศของเกาหลีใต้นะครับผม ที่นี่เป็นสถานที่ที่แบบว่า เขาเฮ็ดนาเกลือกันครับผม เป็นที่ที่ทำนาเกลือ ที่เห็นก็ขาวอยู่นี่คือว่าบ่แม่นเกลือแล้วครับ เป็นน้ำแข็งครับผม <laughs> มันหนาว หนาวคักหลายหิมะก็ตกแล้วครับเนี่ย หิมะตกปรอยๆ อ่ะเดี๋ยวสิพาหาย่างเบิ่งบรรยากาศสวยๆงามๆเด้อครับเด้อ น่าเที่ยวอยู่ครับ น่าเอาไปไว้ไร่ไว้นาเราอยู่ครับ แบบนี้ สะพานเดิน
다섯 명이서 술을 먹어서 그렇지. 여섯 명인가 다섯 명.
หนูนาเป็นตาหลายคัก <laughs> ปีใหม่มื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ด มื้ออื่นก็ปีใหม่แล้ว คิดฮอด คิดฮอดหนูนาบ้านเราแล้วครับผม อยากไปใส่บ่วงใส่หนู บ่ได้กลับเลยครับมื้อนี้ ปีนี้ ปีนี้บ่ได้กลับ <laughs> กลับบ่ได้บ่มีสายการบินเลยโควิด โควิดเป็นเหตุนะครับ นี่เป็นสถานที่เที่ยวนะครับผมของประเทศเกาหลีใต้ เบิ่งบรรยา ใส่แมสสองชั้นนะครับ โควิดมาแรงครับ ตอนนี้ก็ประมาณ อ่า พัน พันร้อยสองร้อยกว่าคนแล้วครับ ตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสองร้อยกว่าคนแล้วครับผม โควิดที่เกาหลีใต้ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยว ย่างส้มเรื่อยๆกันนะครับ บรรยากาศดีๆ แต่ว่าหนาวคัก ครับผม ตอนนี้ก็มาย่างเที่ยวห้างเด้อครับ มาหากินข้าวครับผม หลังจากที่ว่าไปย่างเบิ่งป่าเล่นป่ามาแล้วก็มาย่างมาอยู่ห้างครับ มาหากินข้าว หิวข้าวครับผม โอ้ อยู่ข้างในก็หนาวคือเก่าเด้อครับผม ตอนนี้เราสั่งกับข้าวเรียบร้อยแล้วครับ เบอร์สาม รอให้เขาเลือกเอานะครับ ตอนนี้ก็รอให้เขาเลือก เลือกให้ไปเอากับข้าวครับ กับข้าวยังทันได้เสร็จครับ หิวข้าวมากครับผม ตอนนี้หิวข้าวมากครับ รอกับข้าว รอกินข้าว เจอของกินแล้วครับ กินตัวนี้ ครับผม ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มาแต่ย่างเล่นแล้วเด้อครับ มาแต่เดินเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เลยพามากินข้าวครับ หิวข้าวครับผม ไปย่างเล่นนี่ครับ กินแบบง่ายๆบ้านๆครับผม กินข้าวผัดบ้านเรานี่ล่ะ กับโค้ก เดี๋ยวจั่งใดก็คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนเด้อครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามครูนัดมวยไทยแหน่เด้อครับ เดี๋ยวจั่งใดก็เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ